และที่คลิปนี้เราจะมาเล่น Minecraft นั่นเองนะครับผมก็ผมไม่ได้เล่น Minecraft เอาชีวิตรอดนานแล้วเนี่ยครับผมก็อันที่จริงผมมี EP 1นะแต่ EP 1คลิปมันบินไปแล้วนะครับผมบินที่ว่าก็คือผมน่ะตัดคลิปเสร็จแล้วเว้ยกำลังจะอัปโหลดเว้ยตอนนั้นก็แบบเอ้พื้นที่เรามันเหลือแค่ประมาณ20กิกผมก็เลยกะว่าจะไปลบคลิปเล่นแล้วกูลบ EP 1นะครับผมคือผมกะว่าจะทำใหม่แล้วแต่ว่าไม่เราอุตส่าห์สร้างมาขนาดนี้เราจะไม่ลบใหม่ ของก็เต็มกองเต็มกล่องเลยไม่แต่ขยะเต็มกล่องเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะไม่เล่นใหม่เพราะฉะนั้นเราจะมาเล่น EP 2โดยที่ไม่มี EP 1 <laughs> คือแม่งเกมไม่มี EP 1เว้ยเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปิดเทอมนะครับผมที่ไม่ลงคลิปนานก็เพราะนั่นแหละนอนให้เต็มที่นะครับผมเพราะว่าผมนอนไม่เป็นเวลาเพราะฉะนั้นก็เลยต้องนอนให้เต็มที่นี่ครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไป ลงเหมืองคือผมไม่มีของในบ้านแล้วเนี่ยครับผมคือตอนนี้เหล็กเราขาดแคลนมากๆเลยนี่ครับผมเอาจริงๆคือเหล็กขาดแคลนมากๆตอนนี้เอ้ย what เอามา ตอนนี้เหล็กเรามีแค่25ก้อน แค่นั้นแหละเดี๋ยวเราจะย้ายเตียงเข้าไปในบ้านกันกล่องเอาไว้งี้แหละ ขี้เกียจย้ายของเดี๋ยวเราจะเอาเตียงเข้าไปในบ้าน ชั้น1ชั้น2ดิชั้น2เลยดีกว่าปลอดภัยกว่า มันดูสวยกว่าด้วย เราจะเอาไว้ตรงไหนตรงนี้ไหมนี่ห้องนอนแบบนี้เลย วางมาตรงนี้เลย โอเคก็จะแบบมองได้ทะลุปุดโปร่งนะครับผมก็ เดี๋ยวเราจะไปลงเหมืองกันนะครับผมมันมีเหมืองข้างๆบ้านผมอยู่นะ แป๊บนึงนะขอไม้ก่อนไม้เรา ไม้เราหมดไหมยัง แค่นี้พอนะครับผม โอเคเดี๋ยวจะไปลงเหมืองกันเลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมก็ ขอได้ไหมก่อนผมจะออกไปฝึกงานนะครับผมขอ 10,000 ซับได้ไหม <laughs> โอเคเราจะลงเหมืองนี้กันนะครับผม ใช่เหมืองนี้ปะวะ เหมืองนี้โอ้โอเคเหมืองนี้นะครับผมลงเลย เราไม่ได้เอา pickaxe สำรองมา และใช่เรากำลังจะตาย ตรงนี้เราน่าจะลงไปแล้วนะครับผมเพราะว่าผมก็ได้แอบมาสำรวจนิดหน่อยอยู่นะ ใช่ไหมตรงนี้เราลงไปแล้วงั้นเอาถ่านมาแล้วกัน ต้องการถ่านเนี่ยครับผม ตอนนี้บ้านเราก็ค่อนข้างขาดแคลนแล้วนะฮะ เพราะว่า EP 1เนี่ยผมใช้ถ่านไปเยอะมากนะผมทั้งเผากระจกเผาอาหารเนี่ยครับผม ก็นั่นแหละอาหารผมหมดเนี่ยล้างบางหมดแล้ว EP 1ผมตัดไปประมาณน่าจะเกือบชั่วโมงนึงอ่ะคือคลิปมันประมาณ5ชั่วโมงผมตัดเหลือประมาณชั่วโมงเศษๆอ่ะ แล้วแม่งหายหมดเลยโอ้จะร้องไห้แล้ว EP 2นี่ต้องตัดไหม <laughs> มันต้องตัดไหม มันก็ต้องตัดแหละยังไงมันก็ต้องตัดเนี่ยครับผม ไม่ตัดไม่ได้ เฮ้ย ชอบกดตะคิวเล่นเฮ้ยมาดิ ลุงเตรียมบล็อกมาด้วยดีกว่า มีตรงไหนที่เรายังไม่ ตรงนี้ป่ะ ที่เราน่าจะยังไม่สำรวจ ไม่น่าจะไปได้นะนั่นน่ะ หมดแล้วแหละ เมืองนี้เราน่าจะขุดไปหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปหาเมืองอื่นกัน คลิปนี้เราต้องหาของเข้าบ้านนี่ครับผม เดี๋ยว EP หน้าเราจะไปเนเธอร์ นี่มันมีเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนี่ยครับผม อุ้ยเชี่ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> ไป หลบไป โอเคบ้านอยู่ทางนั้น ไม่ได้จดพิกัดไว้นั่นน่ะ หลงแล้วคือหลงเลยนะ เราจะไม่ไปไกลจากบ้านมากเนี้ยผม เพราะผมเป็นคนที่แบบ เดินหลงก็คือหลงยาวอ่ะ อันนี้คืออะไร หมู่บ้านไหมอ่ะ ไม่ใช่ เดี๋ยวเราต้องไปหาเรดสโตนนี่ครับผม เพื่อทำเป็นเข็มทิศ เพราะว่าเราจะแบบ ทำเข็มทิศมาเพื่อไปให้หลงอ่ะ คือแบบผมแม่งเป็นพวกที่แบบเดินหลงก็คือหลงเลยอ่ะ นั่นเหมืองปะ จะบอกว่าจะค่ำ ไม่สนเว้ย ครับแล้วไงใครแคร์ ก็ไม่แคร์อ่ะ What นี่ไง เหมืองมันใหญ่ไหมอ่ะ เฮ้ยเหล็กปะไม่ใช่ ตาฝาดอุ้ยใหญ่นะ ใหญ่ก็จริงแต่ทำไมมันไม่มีเหล็ก มีแต่ถ่าน โอ้โห ตันนะ อยากเจอเหล็กอ่ะ หมดแล้วมั้ง ถ้ำนี้น่าจะหมดแล้ว ใช่หมดแล้ว โอ้โห ลงแป๊บเดียวเอง วิ่งแป๊บเดียว หมดไม่พอมืดด้วย ว้าว ของเขียว ไม่เอาไม่ยุ่ง ว่าแต่เรามาทางไหนนะ ทันปะ หุยกดผิด เรามาทางไหนนะ ตรงดอกไม้อันนี้แน่เลย ใช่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  นี่ แป๊บเดียวเนี่ย โฟ โห ไม่ยุ่งดีกว่า อย่ามายุ่งกับเราเลยนี่ นี่ร้อนแรงเว้ย ตาย งั้นเดี๋ยวเราจะออกสำรวจแถวนี้กัน เพราะตอนผมเล่นผมก็ยังไม่ได้เดินดูแถวนี้เลยนี่ครับผม อันนี้อะไรอ่ะ ถ้ำเหรอ ลึกปะ โอ้ไม่ลึกเลย เฮ้ยพีระมิดเหรอ เฮ้ยพีระมิด สวย กระโดดเลยเฮ้ย โอเคไหลยาว โอเค คุณเลยดีกว่า มีอะไรไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปดูอีกที อุ้ยเพชรปะเฮ้ยเพชร2 เม็ด ทำที่ enchant ได้ สวย ข้างล่างนี้น่าจะมีเหมืองนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ มีแผนในหัวแล้วฮะ มาดูกันว่าจะใช้ได้เปล่า โอเค แป๊บนึงนะ เราต้องทำทางหนีดีๆอ่ะ เราต้องทำทางหนีดีๆเลยอ่ะ โอเค ประมาณนี้แหละ มาแล้ว ลึกปะ ก็แอบลึกอยู่นะ แต่มันไม่ใช่เหมืองอะดิ แต่ว่าก็ลึกจริงอะดูดิ ปกติใต้พีระมิดมันชอบมีเหมืองไง ผมก็เลยแบบแต่คลองอะ แต่มันไม่ใช่เหมืองอะ เสียดายจัง โอเค ไม่เป็นไรเรากลับเลยดีกว่า โอเค เอาล่ะ คำถามต่อมาเลยครับผม ทางกลับบ้านเราอยู่ไหน <laughs> ชิบหายแล้ว อันนี้คือชิบหายของจริงแล้วทางกลับบ้านเราอยู่ไหน เราจะเข้ามาในนี้ปะ เฮ้ย มีเหมือง ลงเลย เฮ้ย ยืนรออย่างนี้เลยเหรอ ยืนรอเป็น last boss เลย โอเค เหมืองนี้เหมือนจะใหญ่แต่ก็ไม่ใหญ่ แต่อย่างน้อยก็พอจะมีของอยู่ โอเคหมดแล้ว มีแค่นี้เหรอ เศร้าใจจัง อุ้ยแต่ขึ้นยากอยู่เนี่ย เมื่อกี้เราผ่านเหล็กได้ไงวะเนี่ย มองไม่เห็นเหล็กเฉยเลย โห ปัญหาต่อมาเราจะกลับบ้านถูกไหม เมื่อกี้เราเดินไปทางนี้แล้ว ต่อไปเราจะไปข้างหลังตัวนู้นกันนี่ครับผม โอเค
โห ของดีนะเนี่ย นี่เก็บไว้
โอเค เราจะเอากล่องไปไว้ข้างบนห้องกันนี่ครับผม ทำนี้ดีกว่า โอเค แบบนี้ หลังจากนั้นก็ค้ามา แบบนี้ 2 3 4 แบบนี้ เดี๋ยวเจ้านี้วาง สวย โอเค เดี๋ยวเราจะนอนกันก่อน เดี๋ยวเราจะออกสำรวจกันอีกรอบหนึ่งดีครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรไหม ก็ความเป็นจริงก็อยากเจออยู่นะ อะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งอะ ขอเจอดีๆอะ ความเป็นจริงได้หมู่บ้านอะ อยากเจอหมู่บ้านอะ ผมต้องการหมู่บ้าน เฮ้ยนี่ไงหมู่บ้าน โอ้โหวิ่งมาเรื่อยๆแล้วเจอเฉย นี่สวย ขอนะ เดี๋ยวเราจะลากชาวบ้านไปไอ้นี่แล้วไป ไอ้บ้านของเราเนี่ยครับผม ก่อนอื่นเลย ขอแล้วกัน อุ้ยเชี่ยตัวเชี่ยเลยเนี่ย ขอแล้วกันนะ ไม่ได้ใช้หรอก โอเควันนี้ภารกิจสำเร็จเนี่ยครับผม ต่อให้ภารกิจดั้งเดิมของเราคือการลงเหมืองหาทรัพยากรเข้าบ้านก็เถอะ แต่วันนี้ก็อย่างน้อยๆแล้วก็เจอหมู่บ้านนี้ครับผมภารกิจสำเร็จเนี่ย โอเค ถ้าอย่างนั้นก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวผมจะมา พยายามลงคลิปให้ถี่ขึ้นเหมือนแต่ก่อนนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็มาลงคลิปแบบจากนั้นก็ไม่ให้ช่องล้างอ่ะแบบยังไม่มีคอนเทนต์นะครับผม ก็ไว้ไปวิไลก็อาจจะมีคอนเทนต์ก็ได้นะครับผม ก็ คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนก็แล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็ไปแล้วครับผม